สวัสดีค่ะนะคะภารกิจนะคะ จะไป ขนของย้ายห้องนะคะ เข้ามหาลัยค่ะ เพราะว่าข้างนอกหอมันแพงมากนะคะ ตอนนี้น้องไนท์ก็อยู่ปี2แล้วนะคะ เรียนออนไลน์1เทอมกับอีก ปีหน้าน่าจะทั้งปีป่ะ
ก็เป็นไปได้นะคะ
<laughs> รอดูนะคะ
ค่ะ
นะคะ เดี๋ยวเจอกันที่หอน้องไนท์ที่ปทุมธานีค่ะ ขนของช่วยกันค่ะเพื่อนๆ
ฮัลโหล
นะคะ นี่ไงรถพ่อมาแล้วค่ะ นี่แหละรถคันนี้แหละค่ะ ที่เราจะใช้ขนของกันค่ะเพื่อนๆ โอ้ กำลังเดินทางค่ะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้แพนกำลังออกจากหน้าโลตัสค่ะ ออกแต่เช้าเลยนะคะ วันนี้รีบขนรีบ ให้มันเรียบร้อยไวๆ ของพวกนี้นะคะ ที่จะต้องเก็บ ขนกันอีกแล้วค่ะ ได้เวลาเก็บ เก็บเก็บเก็บค่ะ ชั้น5ค่ะ เหลือไอตัวชั้นวางตัวนี้ที่จะต้องยกออกไป แป้งไม่เอาของเขา อันไหนทำไมไม่มาขนช่วยพ่อ
ไม่งั้นประตูมันก็ปิด
เหรอ ต้องอีกรอบจะรอบสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน เอ้ยไม่ใช่ เหลืออีกชั้นวางอีกตัวนึง เอ้ยอยู่ในห้องตัวใหญ่ด้วย ใกล้เสร็จแล้ว เมื่อยแขนนะดิ
อืม
มันยกแขนเพราะว่าเรายืนต่ำกว่า แต่ก็เรียบร้อยแล้วล่ะ
หลวงก็คลองหลวงอย่างเดียว
เหรอ
ถ้าคลองหนึ่งก็คลองหนึ่ง
แถวนี้เขตปทุมธานีนะคะ ทุกคน จังหวัดปทุมธานีคลอง1ค่ะ ที่น้องไนท์อยู่นะคะ เดี๋ยวจะต้องย้ายของ ออกไปทางนู้นนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปในมอนะคะ ธรรมศาสตร์ ตอนมาไม่เห็นเยอะอย่างนี้เลยนะ
เรามาประกอบที่นี่ไง
เออ
โทรศัพท์นะอยู่ในกระเป๋า
ตอนนี้ก็ออกจากหอพักแล้วค่ะ กำลังเดินทางเข้า มอน้องไนท์ค่ะ
อ้าวทำไมมันขวางทางไว้หมดไหนเข้าตรงไหนเนี่ย
ตรงนู้นนู่นเลยสะพานลอยไป
ตรงนู้นพ่
เหรอ
อก็ลงทุกที นะคะ ธรรมศาสตร์รังสิตค่ะ ป้ายใหญ่เลย ก่อสร้างอะไรไม่รู้เยอะแยะ
อืม
เป็นรั้วตรงนี้ก็จะเป็นโรงพยาบาลธรรมศาสตร์
เลยสะพานลอยไปนิดนึง
เลยสะพานลอยไปนะพ่อ เดี๋ยวเราจะเข้าไปหลงในมออีกนะคะทุกคน
เนี่ยแหละซอยเนี้ยแหละเดี๋ยวรู้เลยนะว่ามาย้ายเอาของเข้าหอ
<laughs> ทำไม
ดูด้านหลังไง
ถึงแล้วค่ะ เลี้ยวซ้ายค่ะ เลี้ยวซ้ายนะจ๊ะ
ถ้าลูกพ่อมาตากแดดทำไมพ่อต้องร้อนแค่ไหนรู้ไหม พ่อไปเตรียม
ตอนนี้เราก็เข้ามาในเขตมหาลัยแล้วนะคะ
ตรงยาวเลยเหรอ
ตรงมาเลย
ยาวไปแค่ไหนไม่ต้องขับไปก็ได้ เดี๋ยวเราเลย น้องไนท์ตื่นเต้นไหม ได้มามอ หลังจากผ่านไปปีหนึ่ง
เออ
<laughs> ตอนนี้น้องไนท์ก็ขึ้นปี2แล้วค่ะ ทุกคนเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านนะคะ มามอไม่กี่ครั้งนับครั้งได้เลยมั้ง
จะตื่นเต้นถ้าได้มาเรียนที่มอ
หอพักเหรอ
อืม
แพงไหมหอนี้ถ้าทางมันหรูอยู่นะ
ก็พอๆกับเราเนี่ยแหละ
อ๋อ
ใช่ ขวามือด้วย
เข้ามาในบริเวณหอพักแล้วค่ะ
ลมมา
ทีนี้ก็ต้องหาว่าหอ C3 นี่อยู่ตรงไหน
อันนี้หออะไรเอ่ย
ไม่รู้อ่ะไหนไม่รู้หอนี่ไงอันนี้ C2
C2
ของใน C3 ตรงอีก
อ๋อ ตึกไหนก็คงจะอยู่ใกล้ๆกันนี่ละมั้ง
นี่เลยนี่
เดี๋ยวไปนิดมองไม่เห็น
ตึกแรกเมื่อกี้ C2 ใช่ไหม
เออนี่ไง C3 ป่ะต้นไม้บังเลย เอออันนี้แหละ C3 มันตรงเนี้ย
เข้าทางไหน
ที่ป่ะที่จอดรถ
ตึกนี้เหรอ
นี่แหละที่จอด
ตรงเนี้ย
น้องไนท์พาทัวร์หอใช่ไหมคะ
น้องไนก็ไม่เคยเข้ามาตรงนี้
เอาเลย <laughs> ก็ไม่เป็นไร
ยังเดินไม่ทั่วมอเลยอยู่เทอมเดียว
เราก็เดินไปด้วยกัน ไหนคนหายไปไหนหมด นี่นะคะ หอพักน้องไนท์ค่ะเพื่อนๆค่ะ จ่ายเป็นเทอมค่ะ ตกเดือนนึงก็ประมาณไม่ถึง 4,000 ค่ะ ประมาณ 3,700 แต่เขาบังคับให้เราจ่ายเป็นเทอมนะคะ <laughs> นี่คือรถขนของเรานะคะ
พ่อไม่จอดรถอ่ะ
พ่อเข้ามาข้างในได้อีกไหม
ทำไมพ่อไม่เอา
เดี๋ยวพ่อ <laughs> ให้เขาทำเรียนเชิญเพื่อนๆทุกคนมาช่วยกันขนของค่ะ <laughs> ช่วยน้องไนท์นะคะ
เข้ามานี้
เหนื่อยอีกรอบนึง ก็จะ มีรูเมท1คนนะคะ รู้สึกว่าจะเป็นปี2ด้วยกัน แต่น้องเขาก็ยังไม่เข้ามาอยู่ค่ะทุกคนค่ะ มีเฟอร์นิเจอร์นะคะ มีแอร์ มีเตียง ส่วนที่นอนเราเอามาเองค่ะ ตู้เย็น ตู้เสื้อผ้า ทีวี ชั้นวางของ โต๊ะคนละตัวค่ะ ตกเดือนละประมาณ ค่าน้ำค่าไฟอยู่ที่ประมาณ 3,800 ไม่เกินนี้นะคะ ถ้าเราไม่เปิดแอร์เยอะนะ รู้สึกของจะเต็มแม่เห็นแล้วแม่ก็เหนื่อย ส่วนอีกห้องทางนี้จะเป็นห้องพวก ซักผ้านะคะตากผ้ากว้างเหมือนกันนะเนี่ย กินข้าวอะไรได้เลย นะคะ ถ่ายให้ดูก่อนจัดห้องนะคะก่อนตกแต่งห้องนะคะทุกคน ยังไม่รู้เลยว่าจะเอาอะไรจัดก่อน <laughs> เห็นแล้วเหนื่อยเลย
พอทำได้
ไม่ขนแล้วนะ พอแล้วค่ะ ที่เหลือให้ไนท์มาจัดเอาเอง
มันคือชะตากรรม
ค่อยๆจัดเพราะว่าจัดของบางทีอ่ะวันเดียวอ่ะไม่เสร็จนะ เหลือของน้องรูเมทอีกคนนึงไม่รู้จะเข้ามาวันไหนเนาะแต่เขาเช็คอินแล้วใช่ปะ
ใช่
ถ้าเรียบร้อยแล้วเราก็กลับเดี๋ยวที่เหลือไนท์มาจัดการแมสแม่อันนั้นอ่ะ
มีถุงไอ้นั่นพ่ออยู่นะ
มีถุงอะไร
ถุงเครื่องมือเอาไอ้นี่เหรอไหน
ไหน
เอากลับก็ได้นะคงไม่ได้ใช้
มีอยู่ในถุงนึงอ่ะ
มาค้น
โอ้แมสแม่นั่นน่ะอยู่ในมือไหนน่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายลุงลุงป้าป้า สวัสดีค่ะ มือไม่ว่างค่ะทุกคน
ไปแล้ว
กลับแล้วค่ะ พ่อก็ มีจะไปทำงานต่อด้วยนะ
อืม
ออกกะดึกมาช่างเขาเหอะเขาบอกว่าเมื่อคืนเขานอนตั้งนานน่ะไนท์เปิดลูกตื่นตี 4อันนี้ขนกลับบ้านค่ะ ไม่ปิวนะผ้าห่มเราไม่ปิวนะ
ไม่จริง
โอเค ค่ะกลับแล้วค่ะทุกคนนี่หอน้องไนท์ค่ะในมอธรรมศาสตร์ค่ะหอในนะคะ โอเค let's go.
เอาโทรศัพท์พ่อมา